พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ด้านตรงหน้านี้ก็เป็น ดุสิตธานีแบงคอกครับนี่ครับแต่ก็ ก่อสร้างโดยลิทานะครับ ก็เป็นบริษัทของคนไทยเนาะนี่ครับก็มีรูปหนุมานลิทาครับ โอ้โหเกิดเหตุแผ่นดินไหวแต่เอาอยู่นะครับ รถเครนก็ยังอยู่ครับนี่ครับพี่น้อง สุดยอดเนาะ เหลือเชื่อครับนี่ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหว ตึกนี้ก็ กำลังก่อสร้างก็ไม่เป็นอะไรนะครับ กระจกก็ไม่แตกไม่ร้าวก็ยังอยู่ทุกอย่างครับ ลิทา โอ้โห สมชื่อเนาะลิทาเนาะพี่น้องนี่ครับ มีรูปหนุมานครับ อาร์ ไอ ที ที เอ ลิทาครับ ด้านพ้นก็เป็นน้ำพุครับ ด้านตรงหน้านี่ก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ โอ้โห เหมือนหลับฝันแล้วตื่นขึ้นมานะครับพี่น้องนี่ครับ เหมือนหลับฝันว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วตื่นขึ้นมาเมืองไทยเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เหลือเชื่อครับ ด้านพุ้นก็เป็นเอ่อ สี่แยกสารแดงครับ เป็นย่านสีลมเนาะ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมย่านนี้นะครับ มาเบิ่งว่าหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่มาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่หกของไทยนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเนาะนี่ครับ ถ้าอะไรสร้างโดยคนไทยนี้มั่นคงแข็งแรงอย่างแน่นอนครับ โครงการนี้ก็คิดว่าหลายหมื่นล้านเนาะนี่ครับ ดุสิตธานีครับ ฤทธาโอ้โห สุดยอดจริงๆ ก่อนจะเข้าไปชมสวนเนาะเราขอมาถ่ายน้ำพุก่อนเนาะเพราะว่าน้ำพุนี้ซับเพิงครับงามหลายครับพี่น้องนี่ครับ ตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับน่ามาเช็คอินครับ แต่ตอนถ่ายคลิปนี้เป็นตอนเที่ยงครับ วันนี้ฝนตกแล้วครับวันนี้ ก่อนเที่ยงฝนตกครับ นี่ครับพี่น้องสวยสวยครับ น้ำพุหน้าสวนลุมพินีนะครับ นี่ งามเด้ครับ โอ้โห ตรงไปพุ้นก็จะไปทาง ราชประสงค์ครับตรงไปนะครับ ย่างตรงไปไม่เกิน โลกว่าๆนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็น สะพานไทยญี่ปุ่นครับ สะพานไทยญี่ปุ่น บอกนัดทึ่งตรงหน้านี่ครับ โอ้โห เกิดเหตุแผ่นดินไหวแต่ฤทธาเอาอยู่ครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าไปที่สวนลุมพินีนะครับ ด้านพูนก็เป็นวันแบงคอกครับ วันแบงคอกก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเมืองไทย ถ้าตึกสตงไม่พังเนาะ เหมือนกับว่า นอนหลับฝันแล้วตื่นขึ้นมานะครับ ฝันว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหว ตื่นมาก็ เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรจะมาทำร้ายเมืองไทยได้นะครับเพราะว่าเมืองไทยก็เป็นเมืองแห่งธรรมะเนาะ มีเทพมีเทวดามีพระสยามเทวาธิราชปกปัก รักษาคุ้มครองครับ นี่หนุ่มน้อย <laughs> หนุ่มน้อยมาครับคุณแม่ hello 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 นี่ครับพี่น้องขอถ่ายให้ดูแบบเต็มๆนะครับ ก่อสร้างโดยฤทธานะครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ เคนก็ยังอยู่ครับ สูงสูงเนาะนี่ครับ ปูนไม่แตกกระจกไม่แตกครับ โอ้โห เอาอยู่จริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็น เอ็ม อาร์ ที สีลมครับ นี่ครับ ตรงหน้านั่นคือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอเค ต่อไปขอพาเข้าไปเที่ยวชมเนาะ แต่วันนี้ฝนหยุดตกแล้วก็คิดว่านักท่องเที่ยวก็ กำลังเริ่มมานะครับ แต่เป้าหมายวันนี้ก็ไม่ได้พามาชมน้องตัวเงินตัวทองนะครับ เป้าหมายของวันนี้ก็พามาชมตึกนะครับ พามาชมตึกที่ก่อสร้างโดยคนไทยนะครับ เมืองไทยก็มีหลายบริษัทนะครับที่เป็นของคนไทยเนาะ อย่างเช่นฤทธา แสงฟ้า ชอการช่างนี่ครับ ถ้าสร้างแล้วมั่นใจได้เสมอว่ามั่นคงแข็งแรงปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ถ้าสร้างโดย ต่างชาติเนาะก็ ไม่ขอรับประกันนะครับ ไม่รู้ว่าชาติไหนนะครับ ไม่ได้เอ่ยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ฝนเสาตกเพิ่นก็เริ่มมาครับ แต่วันนี้ก็ไม่ขอพาเข้าไปไกลนะครับ เพราะว่าพื้นเปียกกลัวลื่นครับ ยันเหมือนครับเหมือน หรือว่าลื่นครับ ถ้าภาษาผู้ไทยก็เหมือนครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ยางแบบยองๆครับ <laughs> ยันเหมือนครับ แต่ก็เป็นพื้นลาดยางนะครับ เป็นพื้นลาดยางก็น่าจะไม่ลื่นนะครับ แต่ก็ ต้องระวังไว้เนาะ <laughs> ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะครับ เอ ด้านนี้คิดว่า เป็นคนไทยนะครับ เป็นน้องนักเรียนนักศึกษามาทำกิจกรรมอะไรสักอย่างครับ นี่ครับ ด้าน ขวามือนี่ครับ ด้านพุทธก็เป็นวัดแมงคอกครับพี่น้องนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเมืองไทยเลยนะครับ โอ้โห แบบนี้สงกรานต์นี้ เมืองไทยแตกอย่างแน่นอน ขอฟันธงครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ท้องฟ้าก็สวยสวยหลังฝนตกเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ มาท่าเบิ่งน้องตัวเงินตัวทอง บางคนก็มาท่าปั่นเรือเป็ดน้อยครับ เรือเป็ดน้อยก็ใช้ฟรีครับ เราขอมาถ่ายคลิปนี้แป๊บครับนี่ครับ เบิ่งแล้วคิดว่าเป็นน้องนิสิตนักศึกษามารับน้องนะครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ก็ขอเข้ามาแค่นี้เนาะเกรงใจครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้โห สวยจริงๆครับ อันนี้ก็คิดว่าเป็น กังหันชัยพัฒนาเนาะตรงหน้านี่ครับ เอ๊ะ นี่ครับ <laughs> <laughs> โอเค ขอมาแค่นี้นะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นร้องเพลงภาษาอังกฤษครับ ยานครับ <laughs> ยานมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ตรงกลางก็เป็นดอกไม้ครับ เป็นดอกไม้ นี่ครับ สวยงามเนาะพี่น้องนี่ครับ ปีนี้เนาะ สงกรานต์ไทยปีนี้บรัฐเครียดมากครับ ไม่รู้ว่าจะแยกร่างไปไหนนะครับ ทั้งข้าวสารสีล่ม ไอคอนสยาม สยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์ เอ็มโพเรียมครับ วันแบงคอกก็อยากมา วัดโพ วัดอรุณก็อยากไปครับ โอ้ยนะพี่น้อง เครียดหลายปีนี้ครับ นี่ครับ ดอกคูณเริ่มบานก็เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์อย่างเต็มตัวครับ ดอกสีเหลืองดอกคูณเนาะ เอวันนี้คิดว่าเรือเป็ดน้อยไม่เปิดบริการครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วครับวันนี้นี่ครับ ถึงว่าครับ ถึงว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถึงได้เดินกลับครับ เพราะว่าวันนี้เรือเป็ดน้อยน่าจะไม่เปิดครับ ฝนตกเนาะวันนี้ก็เลยไม่เปิดนะครับวันนี้ ส่วนมากเพิ่นก็มานั่งพักผ่อนครับ มาชมน้องตัวเงินตัวทองนะครับ ส่วนนี้ก็เลยกลายเป็นสวนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะนะครับ ด้านพูนครับ บางคนก็มานั่งพักผ่อนมาหาถ่ายรูปครับ แต่วันนี้ไม่เปิดให้ปั่นเรือเป็ดน้อยเนาะนี่ครับ ถึงว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินออกกันเยอะเลยครับ <laughs> เพราะว่าคือไซส์ฟรีครับ ปั่นฟรี วันหนึ่งมีสองรอบ รอบเก้าโมงกับรอบบ่ายโมงครึ่งครับ นี่ครับ มาเช็คอินกับคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญด้วยครับ ขอเชิญมาพักผ่อนครับ อยู่ที่สวนลุมพินีครับ มาตรงนี้ก็มีความปลอดภัยนะครับ มีทั้งกองรักษาความปลอดภัย มีคุณพี่รปภเพิ่นก็มาตรวจตาครับ นี่ครับ อ๋อ อันนี้เป็นเต็นท์ครับ เป็นเต็นท์ของผู้ประสบภัยเนาะ นี่ครับ ก็มานอนพักอาศัยอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ นี่ครับ เป็นของกรุงเทพมหานครเนาะ นี่ครับ มีน้ำดื่มให้นะครับ โอเคเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคน วันนี้กับเพ่งแค่พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมครับ มาเบิ่งตึกสูงใหญ่ตัวมองนี้ครับ ว่าหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่มาแล้วก็สวยงามเช่นเดิมนะครับ มั่นคงแข็งแรง แต่ตอนนี้เริ่มหิวน้ำ <laughs> ร้อนซะเหลือเกินลืมซื้อน้ำมาครับ ถ่ายไปถ่ายมากับยานครับยานเป็นฮิสโตครับ นี่น้องตัวเงินตัวทองมาเจอแล้วครับนี่ ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่พี่น้องนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่มาหากินอาหารเนาะนี่ครับ ไปแล้วครับ โอเคเราไปขอปิดกล้องอยู่ ด้านหน้าสวนลุมพินีกันดีกว่านี่สาวฝรั่งก็สวยนะครับสาวหมวยก็สวย ร้อนจิมจิม <laughs> ร้อนจิมจิมหรือว่าร้อนจริงๆเนาะ <laughs> นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาครับ โอ้โห สวยจริงๆ ท้องฟ้าหลังฝนตก โอ้โห โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ใหญ่โตมโหฬารครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มเข้ามาครับ แต่ช่วงบ่ายไม่รู้ว่าจะเปิดไหมเนาะเรือเป็ดน้อยครับ หรือว่าช่วงถ่ายคลิปนี้หรือว่า พักกินข้าวครับเพราะว่าเพิ่นเปิดสองรอบเนาะรอบเก้าโมงกับบ่ายโมงอ๋อคิดว่ารอบนี้น่าจะพักครับเพราะว่าตอนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นตอนเที่ยงเนาะ เปิดอีกทีก็บ่ายโมงครึ่งครับ ก็ขอแก้ข่าวนะครับ คิดว่าคงเปิดนะครับ แต่มาถ่ายทำก็เป็นช่วงพักเนาะพักเทงนะครับ หวังว่าคลิปนี้ เอฟ ซี คนไทยก็จะมีความสุขใจนะครับ ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตึกสูงใหญ่โตไม่เป็นอะไร ด้านพื้นก็เป็นโรงแรมเป็นคอนโดแอสตันก็กำลังก่อสร้าง ก็สวยงามครับนี่ครับ โรงพยาบาลก็เด่นเป็นสง่าครับ ด้านนี้ก็ก่อสร้างโดยฤทธาครับ สุดยอดจริงๆฤทธาครับ โอ้โหนี่ครับ ฤทธาเอาอยู่ครับ บี ที เอส ปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติครับ มาขอปิดคลิปตรงน้ำพุเนาะ ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ เพื่อเป็นแห่งเจแห่งใจในการเลาะไปหาท้ายคลิปเนาะพี่น้องนี่ครับ รถ ambulance มาครับ โอเคนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อบาทนี้ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย สวยจริงๆครับหน้าสวนลุมพินีครับ บ๊ายบาย